เควกเควก ส
อ้าว 3 2 1
วัสดีค่ะกลับมาเจอกับช่องครัวอิหนิงอีกแล้ว
สวัสดีนะคะ กลับมาเจอกับช่อง NungNing อีกแล้ว แล้ววันนี้ก็อยู่กับครัวอิหนิงนะคะ วันนี้เราจะมาทำยำกัน ตอนนี้เป็นหน้าผลไม้ก็คือหน้าเงาะนะคะ เงาะออกเยอะมากแล้วก็ราคาถูก เราก็จะมาทำเป็นของคาวกัน ก็คือจะเอาเงาะมายำกับกุ้งนะคะ ยำเงาะกุ้งลวกค่ะ เราจะเด็ดหัวออก แล้วใช้ส้อมเนี่ยนะคะ ข้างเดียวใส่เข้าไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ลูดนะคะ จับกุ้งแน่นๆ แล้วเราก็ลูดดึงออกมา ปึ๊บ อย่างนี้ เปลือกก็จะออก แถมเราได้ผ่าหลังลงไปด้วยเห็นไหมคะ มันก็จะเร็ว นี่นะคะ เราก็จะมาเอาเนื้อออก เราก็จะฝานเป็นชิ้นๆแบบนี้ พริกแดงจินดานะคะ 6 เม็ด แล้วก็กระเทียม 3 กลีบ ใช้กระเทียมแบบหัวใหญ่อะค่ะ กลิ่นจะได้ไม่ฉุนมาก ใบสะระแหน่ 3 ใบก็พอนะคะ รากผักชี 1 ราก กระเทียมดองค่ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปด้วยนะคะ 1 2 น้ำปลา 1 2 3 แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ คั้นสด 1 2 3 น้ำตาลเคี่ยวนะคะ 1 2 น้ำตาลทรายขาวครึ่งช้อน เกลือค่ะ ปลายช้อน ให้ละเอียดแบบนี้นะคะ แล้วเราลองมาชิมน้ำยำของเรานะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง โอเคค่ะ ใส่มะนาวหั่นเต๋าลงไปนะคะ น้ำเดือดแล้วเราใส่กุ้งได้เลยนะคะ โอเคแค่นี้ละค่ะพอนะคะ ไม่ต้องลวกนาน เราจะนำกุ้งที่เราลวกไว้ มาวางไว้บนเงาะค่ะ เอาน้ำยำมาราดเลยนะคะ ที่เราปั่นไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ตกแต่งด้วยใบสะระแหน่นิดหน่อย ใครชอบนะคะใบสะระแหน่เราก็เอาไว้กินแกล้มได้เลยนะคะกินแกล้มกัน เรียบร้อยแล้วค่ะ ยำเงาะกุ้งลวกเป็นไงคะทุกคน น่ากินใช่ไหม สำหรับคลิปนี้นะคะครัวอิหนิงก็ต้องลาไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ